Century Standard 2 นะครับ ตอนแรกกะจะทำรีวิวเดิมๆ ยาวๆ ก่อนนะครับ แต่ว่าเอากลับบ้านมาเนี่ยพอตั้งสายปุ๊บครับ สาย 1 ขาดครับทุกคน โอ้โห ขาดเรียบร้อยเลยครับผม แต่เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนสายยกเซตอยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะพูดถึงเรื่องงานก่อนนะครับ โถตัวนี้สีสวยมากทุกคนลองดูดิ สีชมพูแบบไม่ใช่ชมพูอ่อนๆ หวานๆ นะ ชมพูแบบเข้มมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดกับพวก pickguard ดำคอดำแบบโอ้โหสวยงามมากนะครับ ทุกคนลองดูภาคปิกอัพแล้วก็สีตาม knob นะครับ เป็นสีครีมนะฮะ แล้วก็ปิกอัพตัว hum เนี่ยเป็นม้าลายด้วยนะ โอ้โห มันเข้ากันแบบโอ้โหมันสวยมากๆนะครับตัวนี้งานแบบเยี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็ผมเช็คคอเช็ค fret รอยต่อต่างๆครับ โอ้โห ทุกคนเนี้ยบมากๆ คอดีมากๆ fret นี่คือไม่ต้องแก้ไม่ต้องขัดอะไรเลยนะครับ พวก nut พวก fret เนี่ยลงล็อกกันดีมากๆเลยครับ Century Standard 2 เนี่ยโอ้โหปรับปรุงพัฒนามาอย่างดีมากๆครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลอง Century รุ่นแรกๆอ่ะมานานมากๆหลายปีมากๆแล้วนะครับ ซึ่งงานตัวนี้ work กว่าปีก่อนๆเยอะมากๆครับผม แต่มันจะมีจุดนิดนึงครับทุกคนลองดูข้างหลังเนี่ย ซึ่งผมขันน็อตออกมาดูสปริงนะครับทุกคนลองดูเสาตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าน็อตตรงนี้เขาเจาะมาเอียงนิดนึงครับ ปกติน็อตน่ะเขาจะเจาะมาตรงคู่กัน 2 อันนะครับ แต่ว่าน็อตตัวนี้มันเอียงมานิดนึงครับ แต่มันไม่มีผลต่อการตั้งอะไรนะครับ มันก็สามารถยึดได้ปกติครับ แต่แค่บอกให้ฟังเฉยๆก็มีจุดเนี้ยแค่จุดเดียวแค่นั้นเองครับผม นอกนั้นปกติดีมากๆครับ อ๋อ แล้วก็สายกีตาร์ที่ขาดนะฮะ นี่ฮะสายหนึ่งครับ ตอนแรกผมนึกว่าขาดตรงหย่องทุกคน พอมาดูจริงๆ มันไม่ใช่ ทุกคนลองดูนี้นะ มันขาดตรงหมุดที่ยึดกับสายเลยครับ คือหมุดกระเด็นเลยครับ มันไม่ใช่ขาดตรงหย่องนะครับ คือขาดตรงหมุดครับ ซึ่งกรณีที่สายขาดตรงหมุดนะครับ ผมเคยเจอสมัย 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยที่ผมซื้อสายกีตาร์แบบราคาถูกมากๆครับ การยึดสายกับหมุดเขายึดมาไม่แข็งแรงครับ มักจะเจอกับสายราคาถูกนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมาเจอในรอบแบบ 10 ปีได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเป็นเสียง clean เปล่าๆ5สายนะฮะ ทุกคนลองดูปิกอัพแบบผสมเนี่ยโอเคเลยนะ ขนาดแบบสายเดิมๆนะครับผม แล้วสิ่งที่ผมเจอสำหรับตัวนี้นะในเรื่องสายกีตาร์นะ เหมือนกับว่า 3 สายล่างอ่ะเบอร์มันจะใกล้เคียงกับเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็ 3 สายบนอ่ะปกติ แล้วสิ่งที่ผม test โทนเสียงนะ 3 สายบนเนี่ยมันจะออกอับๆทึบๆ แต่ว่า 3 สายล่างเนี่ยประกายโทนมันจะสว่างกว่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเดิมๆเนี่ยเขาใส่สายอะไรมานะ เนี่ยมันจะทึบๆหน่อยนะครับ อันนี้ตัว hum สาย 2 กับสาย 3 มันมีความตึงมือแปลกๆนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องสายเดี๋ยวผมเปลี่ยนยกเซตอยู่แล้วนะครับ อันนี้คร่าวๆก่อนนะ รูแจ็คไม่มีคึกๆเลยครับตัวนี้ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างดีครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโมวงจรข้างในด้วยครับ ให้มันแบบสุดยอดกันไปเลยฮะ เดี๋ยวต้องรื้อวงจรออกมาดูก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันครับ คลิปนี้ก็มาเปิดหัวกันก่อนนะฮะว่าเฮ้ยสายขาด1เส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขัด fret ทั้งหมดให้เงาๆนะครับ อันนี้เริ่มมีหมองๆบ้างนะครับโหทุกคนสีสวยมากตรงนี้โอ้โหปิกอัพเป็นม้าลายเป็นสีครีม knob อะไรต่างๆโหสวยเลยครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับการโมกีตาร์ Century ตัวนี้ครับ 2,990 บาทจะเป็นยังไงครับ